ชุมชนคนหางานสวัสดีค่ะ ไม่อยากพลาดข่าวสารงานใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจากช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพร้อมกับตำแหน่งพนักงานชงกาแฟค่ะ ที่คาเฟ่อเมซอนสาขาอุทัยคุ้งลานนะคะ เพื่อนๆที่กำลังมองหางานร้านกาแฟอยู่ มาดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยค่ะ คาเฟ่อเมซอนสาขาอุทัยคุ้งลานค่ะ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เปิดรับสมัครพนักงานชงกาแฟ ห้า อัตรานะคะ โดยคุณสมบัติค่ะ เพศชายหรือหญิง อายุตั้งแต่ ยี่สิบถึงสามสิบห้า ปี วุฒิการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ หก ขึ้นไปถึงปริญญาตรีนะคะ รับทุกสาขาเลยค่ะ มีมนุษยสัมพันธ์ดีนะคะ รักงานบริการค่ะ มีความรู้เบื้องต้นภาษาอังกฤษ ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์มาก่อนนะคะ และสามารถมาทำงานได้ด้วยตนเองค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจสมัครนะคะ สามารถโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ สาม แปด เจ็ด แปด เก้า ค่ะ คุณปิยวรรณ หรือสามารถส่งประวัติส่วนตัวไปที่อีเมลที่แจ้งไว้ได้เลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานกันอยู่นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ